ลงทุนนิยมวันนี้ชวนมาคุยเรื่องของการทำน้อยแต่ได้มาก เอ๊ะทำไมทำน้อยถึงได้มาก มาฟังกันค่ะ คุณผู้ชมคะหลายคนนะคะอยากเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตก็มักจะตั้งเป้าหมายใหญ่ๆไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะหรือแม้แต่เรื่องของสุขภาพก็ตามแต่พอเรามีแรงฮึดไปสักระยะหนึ่ง 1-2 สัปดาห์ค่ะแรงฮึดนั้นมันก็หายไปเลยนะคะวันนี้ลงทุนนิยมก็เลยอยากมาชวนคิดใหม่ทำใหม่นะคะมาทำทีละน้อยๆแต่ได้มากๆกันนะคะถามว่าดียังไงข้อดีของการทำน้อยแต่ได้มากมี3ข้อด้วยกันค่ะข้อแรกเลยนะคะการทำน้อยๆเนี่ยสามารถตีกรอบความสนใจได้ค่ะอย่างเช่นนะคะถ้าเราตั้งเป้าหมายการเงินไว้ว่าเราอยากจะมีเงิน1,200,000 บาทภายใน 10 ปีนะคะรู้สึกเป้าหมายนี้มันยิ่งใหญ่เหลือเกิน 10 ปีเราจะได้กำเงินล้านแต่ต้องยอมรับนะคะว่ากว่าที่เราจะเดินทางไปถึงตัวนั้นเนี่ยใช้เวลานานพอสมควรค่ะการที่เราตีกรอบเป้าหมายทีละน้อยๆนะคะจะทำให้เราเนี่ยเห็นภาพชัดขึ้นแล้วก็ทำให้เรามีอำนาจในการควบคุมมากยิ่งขึ้นค่ะอย่างเช่นเป้าหมายเดิมนะคะบอกว่า 10 ปีเราจะมีเงิน1.2 ล้านทอนมาเป็น 1 ปีเราจะมีเงิน 120,000 บาทหรือทอนมาเป็น 1 เดือนเราจะมีเงินเก็บสัก 10,000 บาทหรือถ้ายิ่งดีไปกว่านั้นก็คือ 1 วันเราจะเก็บเงินให้ได้วันละ 333 บาทเห็นไหมคะว่าการทำทีละน้อยๆทีละ 333 บาทแต่ทำทุกวันเป็นเวลาต่อเนื่อง 10 ปีก็ทำให้เรามีเงิน 1,200,000 บาทเหมือนกันดังนั้นการตีกรอบเป้าหมายทีละเล็กทีละน้อยแบบนี้นะคะก็จะทำให้เราเนี่ยมีกำลังใจนะคะในการทำทีละเป้าหมายได้สำเร็จมากยิ่งขึ้นค่ะส่วนข้อดีข้อที่ 2 ของการทำน้อยๆแต่ได้มากๆก็คือเป็นหลักประกันว่าเราจะทำได้สำเร็จนะคะย้อนกลับไปตัวเลขเดิมเลยค่ะถ้าเราคิดว่า 10 ปีเราจะมี1,200,000 บาทหลายคนบอกว่าจะเป็นไปได้หรอแต่ถ้ามาตั้งคำถามใหม่มาตั้งโจทย์ใหม่นะคะว่าเราจะเก็บเงินให้ได้วันละ333 บาทความเป็นไปได้ก็ดูมากขึ้นทั้งที่จริงๆนั้นความสำเร็จปลายทางสุดท้ายเหมือนกันเป๊ะเลยนะคะแต่การที่เราตั้งเป้าหมายแล้วก็ลงมือทำทีละเล็กละน้อยจะทำให้เรามีกำลังใจแล้วก็ถือว่ามีโอกาสเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นค่ะข้อดีสุดท้ายของการทำน้อยแต่ได้มากทำทีละเล็กทีละน้อยก็คือการทำน้อยๆแบบนี้นะคะยั่งยืนกว่าและสร้างวินัยให้กับตัวเราเองด้วยค่ะจริงๆถ้าเปรียบแล้วนะคะก็เหมือนกับเราได้เงินทีละเดือนทีละเดือนกับการได้โบนัสก้อนโตค่ะเวลาเราได้เงินเดือนนะคะเราก็ค่อยๆใช้นะคะทีละวัน2วันอาทิตย์2อาทิตย์จนหมดสิ้นเดือนเราก็ได้เงินก้อนใหม่นะคะเราก็สามารถบริหารจัดการเงินได้ค่อนข้างดีทีเดียวแต่ถ้าเราได้โบนัสก้อนโตบางคนเนี่ยอาจจะได้เป็น5เดือน6เดือนหรือบางคนได้เป็น10เดือนด้วยในช่วงที่เศรษฐกิจดีๆนะคะสุดท้ายไม่สามารถบริหารเงินนั้นได้แล้วก็รู้สึกว่าทำไมเงินมาแล้วหายไปเร็วจังแบบนี้เป็นต้นค่ะดังนั้นนะคะหลักการของการทำน้อยแต่ได้มากหรือการทำทีละน้อยก็คล้ายๆกับการลงทุนแบบ DCA นั่นเองค่ะลงทุนทีละน้อยๆนะคะเดือนละ 1,000 บาทก็เท่ากับว่าเราใช้เงินแค่ วันหนึ่งไม่กี่สิบบาทเท่านั้นเองนะคะแต่ก็สามารถต่อยอดเป็นปีหนึ่งหลักหมื่นได้และพอผ่านไปหลายปีก็กลายเป็นหลักแสนและกลายเป็นหลักล้านได้ในที่สุดเห็นไหมคะว่าทำน้อยๆแต่ได้มากๆมีอยู่จริงค่ะซึ่งเราไม่จำเป็นนะคะที่จะนำมาปรับใช้กับเรื่องการเงินเพียงอย่างเดียวจริงๆแล้วนะคะการทำทีละเล็กละน้อยใช้ได้กับทุกเรื่องเลยอย่างเช่นเรื่องของการตื่นให้เช้าขึ้นการออกกำลังกายนะคะเราจะตั้งเป้าหมายก็ได้ว่าเราอยากจะตื่นให้เช้าขึ้นวันหนึ่ง 5-10 นาทีแล้วก็เอา 5-10 นาทีนั่นแหละมาออกกำลังกายไม่ต้องไปตั้งเป้านะคะว่าจะออกกำลังกายให้ได้วันละ1ชั่วโมงเพราะเป้าหมายแบบนั้นเนี่ยอาจจะฮึดในวันแรกแล้วสุดท้ายก็ทำไม่ได้ในท้ายที่สุดค่ะหรือแม้แต่เรื่องของอาหารการกินนะคะหลายคนบอกว่าอยากจะลดความอ้วนอยากจะรักษารูปร่างให้ดีให้สุขภาพแข็งแรงนะคะแต่พอกลับมาใช้พฤติกรรมการใช้ชีวิตแบบเดิมๆก็ทำไม่ได้ลองค่อยๆทำวันละ1มื้อก็ได้นะคะเป็น1มื้อที่เราตัดสินใจว่าลดแป้งไม่ทานหวานนะคะพอทำได้1มื้อต่อวันมื้ออื่นเนี่ยก็จะทำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นเห็นไหมคะว่าการทำทีละเล็กละน้อยการทำน้อยๆแต่ได้มากๆมีอยู่จริงค่ะแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องเริ่มทำตั้งแต่วันนี้นะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะที่อยากจะทำสิ่งเล็กๆน้อยๆให้เห็นผลเพราะว่าทำน้อยได้มากมีอยู่จริงค่ะ